ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อ เขามากดไลค์ทำไม มาลองดูกันนะคะว่าทำไมคนคนนั้นถึงมากดไลค์ Facebook หรือว่ามาติดตามนะคะทางโซเชียล แล้วก็บางครั้งนะคะ เราก็ไม่เข้าใจว่าเขามากดไลค์ข้อความนี้เพื่ออะไร มากดไลค์รูปนี้เพื่ออะไรกันแน่นะคะ ก็ลองเช็คดูนะคะ ด้วยการเลือกกองไพ่สามกองตุ๊กตาสามตัวนะคะ ชอบกองไหนลงไปคลิก time stamp ข้างล่างได้เลยนะคะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่หนึ่งในหัวข้อ เขามากดไลค์ทำไม มาเช็คกันนะคะว่าเขาคนที่กดไลค์เนี่ยเขาคือใครนะคะ พลังงานของเขาตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่า คนคนนั้นนะคะมีความเป็นราชาถ้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีอ่ะ ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น ดูอ่อนโยน ดูเจ้าคารมคมคายนะคะ แต่งตัวเก่งนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูมีฐานะ คืออาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีเงินแต่ว่าภาพลักษณ์ของเขาอะดูดีนะคะ หลายๆคนอาจจะให้ความเคารพ ศรัทธา เชื่อถือ อาจจะเป็นผู้นำศาสนา ผู้นำด้านจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ทางการงานนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คนดูยำเกรงเขาเป็นพิเศษ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ แต่เขาดูมี power ดูเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักนะคะ และคุ้มครอง อาจจะเป็นคนราศีสิงห์นะคะ หรือว่า กรกฎนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ตัวเขานะคะ จะเป็นคนที่ออกแนวอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนมีความอดทน สูง เข้มแข็ง สตรอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็เรียกว่าทำงานเก่ง หาเงินเก่ง สวย รวยเสน่ห์ แล้วก็ใจบุญด้วยนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายหรือว่า แอล จี บี ที เนี่ย ก็จะมีความแบบเข้มแข็ง สตรอง ดูแล้วมีความเจ้าชู้นิดๆ แต่ก็เป็นคนที่แต่งตัวเป็น แล้วก็เป็นที่เคารพของบุคคลในสังคม อันนี้คือลักษณะของเขาคนนั้นนะคะ ส่วนเขาทำตัวยังไงกับคุณนะคะ พฤติกรรมของเขาที่มีกับตัวคุณเองเนี่ย เขาค่อนข้างจะหึงหวงหรือว่าแอบสืบเสาะนะคะ เรื่องราวของคุณอยู่เงียบๆ หรือบางคนก็อาจจะรู้นะคะว่าเขาค่อนข้างจะมีความชื่นชอบชื่นชมแล้วก็รักคุณเป็นพิเศษนะคะ แต่บางคนก็เหมือนเก็บเงียบไว้ไม่ได้บอก แล้วก็เหมือนแอบค้นหาเรื่องราวนะคะ จ้างนักสืบด้วยหรือเปล่าเนี่ย ออกแนว Sherlock Holmes นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเหมือน ให้ความสำคัญกับคุณเป็นพิเศษนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกให้คุณรู้หรือเขาจะแอบสืบเรื่องราวคุณแบบลำพังก็ตามที แต่ว่าเขามักจะ พูดจาสื่อสารนะคะ กับคุณค่อนข้างดีนะ แสดงความรัก ความอ่อนโยน ความห่วงใย หรือว่าพยายามจะช่วยเหลือค่ะ ให้กำลังใจ ให้คุณรู้สึกดีกับเขาอะ คือ The Magician มันเป็นลักษณะที่ ออกแนว ฉลาดพูด ฉลาดคิด เจ้าเล่ห์นิดๆ กะล่อนหน่อยๆ แล้วพอมาอยู่ข้างอัศวินถ้วยนะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนเขาพยายามจะประเคนความรักให้กับคุณนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาแบบประเคนแบบตรงๆไปเลย จีบตรง ไม่มีอ้อมค้อมหรือว่าเป็นแนวที่แบบประเคนแบบอ้อมๆ ทำเป็นเหมือนกับสนใจ แต่ก็ทำเป็น ไม่ได้มีอะไร เพราะว่ามันเหมือนกับเขาค่อนข้างสนใจคุณหนัก และมีความหึงหวง ความต้องการความรัก ต้องการความสนใจมากๆ แต่ว่าบางทีมันก็มีไพ่สิบไม้อะค่ะ ที่รู้สึกได้ว่าเขาค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะ หรือว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดูไกลเกินเอื้อม ดูยาก ดูวุ่นวาย หรือเขาอาจจะยุ่งงานเกินไป จนไม่สามารถที่จะ บอกคุณตรงๆ อย่างนี้ก็ได้นะ ส่วนเขามากดไลค์ทำไมกันนะ ตามหัวข้อเลยนะคะ เขา สับสนไม่แน่ใจว่าคุณ จะชอบเขาหรือเปล่า เหมือนเขารอนะคะ เขารอคอยการจะได้ action หรือว่าการจะได้มีความสัมพันธ์ ความรัก ความเป็นคู่กันในอนาคตอะ แล้วมันก็เหมือนกับ เขากลัวว่าคุณจะไม่สนใจเขาหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะมีโอกาสที่จะได้ commitment กัน บางครั้งนะคะ เขาอาจจะสื่อสารกับคุณเรื่องของการที่คุณจะได้แต่งงาน หรือว่าเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกให้เขาในอนาคตไปเลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นหนกมั่นหน้าอยู่ แต่พอเป็นเรื่องของคุณเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะคะ ว่าคุณจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่า หรือว่า มันจะเป็นวิธีการไหนได้บ้างที่คุณจะหันมาสนใจเขา ดังนั้นกองนี้นะคะ เรียกว่า คนคนนี้นะ เขามีความชอบคุณมากเลยอะ เห่อชนิดที่แบบ ถ้า อนุญาตให้แม่มาขอก็คงจะเอาราชรถไปเกยแล้วนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับ คือเป็นคนที่คลั่งไคล้คุณมากอ่ะ จะมองคุณเหมือนเป็นดาราเลยก็ได้นะ ยอมเป็นติ่งนะคะ อยู่ในลำไส้ เอ้ยไม่ใช่ติ่งไม่ได้อยู่ตรงนั้น อ่ะ เอาเป็นว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆนะคะ แล้วเขากดไลค์เพื่อจะรอให้คุณน่ะ คอมเมนต์พูดคุย หรือว่าสื่อสารและสนใจเขา ไม่อยากให้คุณแบบหมางเมิน ไม่อยากให้คุณเดินเลยไปนะคะ ถ้าผ่านไปป้ายนี้ไม่รู้ป้ายหน้าจะมีอีกไหม แล้วก็เหมือนเขาพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจนะคะ ให้คุณหันกลับมามองฉันหน่อยสิ กดไลค์แล้วนะ เธอเห็นหรือเปล่า <laughs> ฉันกดไลค์เธอแล้วนะ คือมันเป็นลักษณะหนึ่งของการจีบนะคะ ก็เป็นวิธีที่น่ารักน่ารักนะ ที่เขาก็คิดได้ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรให้คุณสงสัยเหรอคะ หรือว่าเขาลุกหนักเกินไป ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาชอบไม่ชอบ แต่จากหน้าไพ่ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย เราว่าเขาหลงรักคุณเข้าแล้วนะคะ และเขาอยากให้คุณทำยังไงต่อนะคะ เขาค่อนข้างลำบากใจนะคะ เหมือนอยากจะให้คุณกลับมา เขารอคอยให้คุณไปจีบเขาอยู่นะ เขาจีบไม่เก่งหรอ เป็นลักษณะที่เหมือนเขาอยากจะให้คุณหันมาสนใจนะคะ มีรอยยิ้มให้กับเขาหน่อย รอคนมาจีบนะคะ รอคุณนั่นแหละ รอให้คุณเข้ามาหาเขาสักหน่อยนึงจะได้ไหม บางทีมันเหมือนกับ เขารู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างเราอะค่ะ เอ่อ มันอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยหรือว่าให้ใครเข้ามา ช่วยเหลือเขาสักหน่อยหนึ่งนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำให้คุณเปิดใจกับเขาได้เนี่ย แล้วเขาก็หวังว่าคุณจะแบบยอมรับ บันได ที่เพื่อนทอดสะพานให้กับเขานะคะ แล้วก็ก้าวเดินขยับเข้ามาใกล้กันอีกสักนิดนะคะ เขารอคุณมาจีบอยู่นะเนี่ย รอให้คุณเปิดใจนะคะ กล้าที่จะสื่อสารกับเขา ถึงความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ อยากให้เราได้เริ่มต้นกัน อย่ากลัวหรือกังวลในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่เลือกกองนี้ ทำไมเขาถึงมากดไลค์นะหรอ ก็เพราะเขาชอบคุณ แล้วเขาก็อยากให้คุณหันมาสนใจเขาสักหน่อยนะคะ ใครที่อยู่ใน ลิสต์ที่เป็นสเปคของคุณแล้วก็นะ รับรองว่าเปิดใจนะคะ เอ่อ เขาไม่น่าจะปล่อยคุณรอดจาก ความสัมพันธ์ไปได้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ว่าเขามาจริงมาหลอกหรือมีปัญหาอะไรกันในอนาคตไหม จะเข้ากันได้ดีหรือเปล่าก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ แต่จากหน้าไพ่นี้คงไม่ต้องดูแล้วมั้ง เพราะว่าหน้าไพ่มันชัดมากเลยนะ ว่าเขารู้สึกรักคุณมากๆ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดสมัคร เอฟ ซี ได้แล้วนะ เรามีสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้เป็นของขวัญให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ เขามากดไลค์ทำไมนะ มาเช็คพลังงานตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มี passion มีความติสในตัวสูง เป็นคนที่ทำงานรักอิสระนะคะ ออกแนวแบบฟรีแลนซ์หรือว่าทำอะไรที่ตัวเองชอบแล้วจะเจริญก้าวหน้าได้ดี เป็นคนอีโก้เยอะนะ ชอบการเอาชนะเถียงเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย ตัวเขานะคะมีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะของบุคลิกสองขั้วในตัวเองก็ได้ด้วย ตัวเขานะคะเป็นคนที่รอคอยอะไรได้ดี ใจเย็น แต่พอจะร้อนก็ร้อนเป็นไฟ อะไรของพ่อคุณแม่คุณกันนะ เป็นลัคนาราศีธาตุไฟได้นะคะ และก็มีธาตุลมด้วย เขาเป็นคนที่ชอบการเอาชนะ ชอบความท้าทาย ชอบการลงทุน ชอบการก้าวหน้า ชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะมีเรื่องความรักเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องความรักมากกว่าการงาน กับสิ่งที่เขาต้องการ คือเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ ถ้าต้องการอะไรแล้วแล้วก็จะไม่ปล่อยให้หลุดมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเป้าหมายอะไรในชีวิต พร้อมจะลุยนะคะ เป็นมนุษย์ไฟนะคะ ไฟได้กับทุกสิ่ง แล้วก็เขาทำตัวยังไงกับคุณ เราว่าเขาค่อนข้างจะมีบุคลิกที่หลากหลายนะคะ เหมือนเขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี แต่ก็ไม่ชัดเจน เหมือนมันมีบางอย่างอะที่โชคชะตาหมุนคุณให้มาเจอกันนะคะ แล้วเขาก็มาแบบผีเข้าผีออก สามวันดีสี่วันไข้ นึกจะพูดดีก็พูดดีซะจนแบบนึกว่าชอบกัน แต่จู่ๆนางจะเปลี่ยนนางก็เปลี่ยนไป อืม แล้วก็เหมือนเขามีคนให้เลือกค่อนข้างจะเยอะค่ะ บางครั้งเขามีคนนู้นคนนี้มาคุยด้วย หรือว่ามีลักษณะที่เหมือนต้องไปดีลงานไปทำความรู้จักกับผู้คน หรือตัวเขาเองอ่ะมีความรักเก่า แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนไปซ้อนอยู่กับเขาหรือเปล่าเนี่ย มันมีความแบบเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า หรือไม่เขาก็พยายามทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดกับการที่เขามาสนใจแล้วเขาก็หายไป การที่เขาทำเป็นดีกับคุณแล้วเขาก็ไปดีกับคนอื่น มันจะเป็นลักษณะแบบกวนประสาทอย่างนี้นะคะ คือไม่รู้ว่าเขาแบบต้องการอะไร แต่ว่าเขาจะทำตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวดี เดี๋ยวหมางเมิน เดี๋ยวสนใจ เดี๋ยวไม่สนใจ ทำให้เรางงๆ บางทีก็เหมือนหายไปเลยนะคะ ตัดบล็อกไม่สนใจ ส่วนหัวข้อนะคะ เขากดไลค์ทำไม สิ่งที่ทำให้เขามากดไลค์คุณนะคะ คือเขาอะ คิดถึงคุณ แต่ว่ามันก็เป็นความคิดที่หลากหลายนะ เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวเขา จนเขาไม่เข้าใจว่าจะมาทำให้ฉันคิดถึงทำไมกันนักกันหนานะ แล้วก็เหมือนเขาอยากจะทำให้คุณสนใจเขาอะ เพราะว่าเหมือนเขามีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วเขาก็คิดว่า เอ๊ะ คุณจะคิดเหมือนกันไหมเนี่ย คุณจะคิดถึงเขาบ้างไหม หรือเขาคิดอยู่แค่คนเดียว ลองไปทำอะไรให้คุณรู้สึกคิดถึงบ้างสักหน่อยนึงดีกว่านะ ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วอะ คือเขาต้องการจะทำให้คุณสนใจนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนเขาอยากให้คุณแบบ เข้ามาคุยกับเขาก่อนอะ มาสื่อสาร มาพูดคุย มาสนใจเขาบ้างนะคะ ดังนั้นการกดไลค์ก็เลยเป็นเหมือนเด็กน้อยที่มาเรียกร้องความสนใจ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าถ้าเขาไปกดไลค์คุณเนี่ย คุณจะมีปฏิกิริยาตอบกลับแบบไหน คุณจะคิดถึงเขา มากขึ้นหรือเปล่า เราก็ส่วนหนึ่งเราว่าเขา ไม่อยาก ไม่อยากเสียฟอร์ม เหมือนแบบถ้าเราจะไปคอมเมนต์หรือไปพูดคุยก่อนเนี่ย มันก็จะดูเหมือนฉันสนใจเธอนะ เธอจะสนใจฉันหรือเปล่า มันจะดู ตรงตัวเกินไปอะค่ะ สไตล์เขาอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นพวกแบบขี้เก๊กนิดๆ ที่ต้องแบบกดไลค์ไป กดไลค์ไป จนกว่าเธอจะมาแบบสนใจฉัน หรือเธอจะเข้ามาคุยกับฉันเอง มันก็เป็นแผนการนิดๆก็ได้นะ และเขาอยากจะให้คุณทำยังไงต่อนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาลืมคุณไม่ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะ คือเขารู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเนื้อคู่พรหมลิขิต คนที่ศีลเสมอกัน คนที่คล้ายๆกันนะคะ เหมือนเขาก็อยากจะจีบคุณนะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่า มันใช่จริงๆหรือเปล่านะ คือเขาไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ แล้วก็เขาหวังว่า คุณจะ เป็นเหมือนกัน คุณจะยังรอเขาอยู่ คุณจะยึดติดผูกพันกับเขา เหมือนที่เขาก็รู้สึก แล้วก็ มันเหมือนกระจกสะท้อนที่มองเห็นกัน เรารู้สึกเหมือนเห็นตัวเองอะ เขาก็อยากให้คุณอะรู้สึกว่า อืม ผูกพันกับเขา หรือว่ารอคอยเขาเหมือนกันกับที่เขารู้สึกกับคุณนะ ดังนั้นการมากดไลค์ของเขานะคะ เขาแค่เหมือนมาสะกิดเตือนว่า อย่าลืมฉันนะ forget me not นะคะ ส่งดอกไม้ให้กันได้เลยนะเนี่ย คือเหมือนแบบเตือนว่า เออเนี่ย ฉันเป็นคู่เธอนะ เธออย่า อย่าเพิ่งไปหาใครนะ แบบรอ รอฉันก่อน แบบ เออ ฉันอาจจะยังมึนๆ ยังไม่เข้าใจตัวเองว่าจะต้อง action แบบไหน แบบขอให้ฉันเคลียร์ตัวเองแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งสับสน อย่าเพิ่งหนีไปคบใคร เพราะว่าไอ้พฤติกรรมที่ทำก่อนหน้านี้เนี่ยคือแบบเบลอๆนะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะทำตัวไม่น่ารักหรือว่าทำให้เจ็บปวด แต่จริงๆคือแค่ไม่รู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดถึงเธอตลอดเวลา มันจะเป็นอารมณ์แบบมึนๆงงๆนะคะ บางครั้งที่เขาเหมือนทำตัวไม่น่ารักกับคุณเนี่ย คือเขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า สิ่งที่ เขารู้สึกอะค่ะ มันมีอยู่จริงจริงๆหรอ เรื่องของอดีตชาติ เรื่องของพรหมลิขิต เรื่องของเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณอะไรพวกเนี้ย เขาก็เลยพยายามเทสนะคะ แต่สุดท้ายเหมือนเขาก็ลืมคุณไม่ได้ การกลับมากดไลค์ของเขานะคะ ก็เลยเหมือนกับเป็นการ checklist นิดนึงว่า คุณยังรอเขาอยู่ไหม ยังคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ยังรู้สึกแบบเดียวกันไหม หรือว่าเขาคิดไปคนเดียวนะ หรือว่า คุณจะไม่สนใจเขาแล้ว จริงๆเหมือนเป็นการให้ท่านิดๆก็ได้นะคะ เหมือนเขากำลังบอกว่าเขากลับมาแล้วนะ ช่วยสนใจฉันหน่อยสิ ฉันกำลังอยากจะเข้าหาเธอนะ แต่ว่าฉันไม่กล้าเริ่มก่อน เหมือนมาหยอดไว้ด้วยการกดไลค์นะคะ แล้วก็รอให้ เหยื่อติดเบ็ดนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกสับสน มากดไลค์ทำไมเนี่ย หายไปตั้งนานหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ อาจจะแสดง reaction อะไรบางอย่างออกมาให้เขารู้สึกได้ว่า โอ้ คุณก็ยังรอเขาอยู่นะเนี่ย ส่วนใครนะคะที่อยากจะดูดวงเอาไว้เพื่อรับมือกับคนคนนี้นะคะ ก็สามารถทักทายนะคะ มาดูดวงตามข้อมูลข้างล่างได้เลย แล้วก็เราเปิดรับสมัคร เอฟ ซี นะคะ สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อ เขามากดไลค์ทำไมนะ มาเช็คพลังงานตัวตนของเขาคนนั้นก่อนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ อดทน เก่ง มีความเป็น อารมณ์ของคุณพ่อ เป็นคนที่ดูแล คนอื่นเป็นใจดีอบอุ่นอ่อนโยน มีหัวทางการค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย มีไพ่ราชาค่อนข้างเยอะ เราว่าเขาอะดูเป็นคนที่มีสภาวะผู้นำ แต่จะเป็นผู้นำแบบที่ เข้าใจผู้อื่น แล้วก็รู้จักการรอคอย บางครั้ง เขาก็มักจะมีปัญหาเรื่องของ ความรู้สึกเกรงอกเกรงใจคนอื่นมากเกินไปอะค่ะ ทำให้อาจจะตัดสินใจอะไรได้ช้า แล้วก็มักจะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะแอคทีฟอะไรพวกนี้เท่าไหร่อ่ะ ตัวของเขาเป็นคนอยู่ในสภาวะแบบเดิมๆ คุ้นชิน ชอบอะไรเก่าๆ โบราณโบราณ หรือไม่ก็แบบ ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ตรงนั้นตลอดนะคะ อยากจะฝากผีฝากไข้ไว้กับการทำงานในที่เดิมๆ ไม่ค่อยเป็นคนหวือหวากับชีวิตเท่าไหร่นะ ชอบความมั่นคง อาจจะเป็นคนลัคนาราศีธาตุดินนะคะ หรือว่าธาตุน้ำก็ได้ แต่เขาเป็นคนที่เกรงอกเกรงใจคนในครอบครัวนะคะ มักจะให้ครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณแม่ เรื่องของภรรยาหรือว่าลูก เขามักจะแคร์คนรอบตัวค่ะ จนบางครั้ง เขาก็ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเอง หรือว่าไม่ได้รักตัวเองมากกว่าคนอื่น ส่วนเขาทำตัวยังไงกับคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองคุณดีมากๆนะ เขาอาจจะมองคุณเป็นเหมือนกับ Empress นะคะ เป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าชาย เป็นโลกทั้งใบของเขาเลยทีเดียวนะ แล้วก็เหมือนเขายอมคุณในหลายๆหลายๆเรื่องนะคะ มันเป็นไปได้ว่าคนที่เลือกกองนี้ค่ะ อาจจะเหมือนเคย อยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นสามีภรรยากันอยู่อะไรพวกเนี้ย เขาค่อนข้างจะมองว่าคุณอะเป็นคนที่เก่ง คนที่ดี แล้วก็เขาพยายามที่จะ ระวังในเรื่องของการสื่อสาร หรือว่าเขาค่อนข้างจะยอมอะค่ะ ยอมให้กับคุณในหลายๆเรื่อง แต่ว่าบางเรื่องมันก็เหมือนกับเขาใช้เหตุผล เป็นตัวตัดสินเหมือนกันนะ หลายครั้งเขาค่อนข้างจะอยากสื่อสาร อยากพูดคุยกับคุณ แต่บางครั้งก็เหมือนจะมีความกังวลใจนะคะ ความไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาปฏิบัติตัวกับคุณดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างให้ความยุติธรรมกับคุณมากๆด้วย ส่วนเขามากดไลค์ทำไมตามหัวข้อเลยนะคะ สิ่งที่เขากดไลค์นั้นเนี่ย เราว่าเขามีความเสียใจเรื่องของคุณนะ บางครั้งมันมีบางอย่างที่เขาทำผิดพลาดหรือว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่เขายังคงคิดถึงเรื่องของคุณอยู่ ยังไม่เคยลืมนะคะ เรื่องราวของคุณและเขาในวันนั้น แล้วมันเหมือนมีบางสิ่งที่เขาชั่งใจดูแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเสียดายที่เขาทำแบบนั้นลงไป เขาอยากจะกลับมานะคะ มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงมัน อยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ไม่อยากให้เขาต้องมานั่งเสียใจอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการกดไลค์นะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นการ อยากสื่อสารนะว่า เขายังคงคิดถึงทรมานใจและเสียดายวันเวลาเก่าๆที่เคยมีกัน และสิ่งที่เขาอยากให้คุณทำยังไงต่อนะคะ ก็คือเขาอยากให้คุณเห็นว่า เขามีความจริงใจนะ และเขาเสียใจกับเรื่องราวที่เคยทำลงไป จริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เป็นเนื้อคู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแมทชิ่งกันได้ดีมาก เขาอยากจะให้คุณแสดงความรู้สึกที่ บ่งบอกให้เขารู้สักหน่อยหนึ่งว่า คุณก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม ว่าเรามีบางอย่างที่มันเข้ากันได้ดี หรือว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับเนื้อคู่กันน่ะ แล้วเขาอยากรู้ว่าคุณยังรอเขาอยู่หรือเปล่า ลืมเขาไม่ได้เหมือนที่เขาลืมคุณไม่ได้ไหม เหมือนกับสิ่งที่เขาอยากให้คุณแสดงออกหรืออะไรพวกนี้มันคือความรู้สึกลึกๆที่คุณมีอะค่ะ แล้วเขาก็หวังว่าคุณจะรับรู้นะว่า เขาคิดกับคุณมากกว่าคนรู้จัก หรือว่ามันยังคง มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อคุณอยู่อะ แล้วไม่เคยลืมกันได้เลย หวังว่าเรื่องราวเก่าๆที่มันผ่านพ้นไปเนี่ย มันเหมือนเป็นบททดสอบที่พิสูจน์เนาะความรู้สึก ลึกๆที่มีระหว่างเขากับคุณ อยากจะให้เหมือน มันรีเซ็ตหรือว่าเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม แต่ว่าลักษณะหน้าไพ่อะค่ะ มันก็เหมือนกับเขายังไม่ได้คาดหวังเรื่องการเริ่มต้นนะ เขาแค่เหมือนอยากให้คุณรู้ว่าเออเขาเสียใจ แล้วเขาก็อยากจะให้คุณรู้ว่าเขาทรมานใจที่คิดถึงนะ แล้วเขายังคงรอคอยคุณอยู่ ว่าสักวันใดวันหนึ่งอะค่ะ ถ้าหากเรามีโอกาสได้กลับมาคุย ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มันอาจจะมีวันไหนสักวันนะคะที่ มันจะทำให้ดีกว่าเดิมได้ ดังนั้นนะคะ การที่เขามากดไลค์เนี่ย เหมือนเป็นการแสดงความรู้สึกเสียใจ แสดงความรู้สึกว่าเขายังคงคิดถึงนะ แล้วก็มันเหมือนกับเขาแอบหวังไว้นะคะว่าคุณอาจจะ ยังคงคิดถึงกัน หรือว่ารู้สึกถึงการเป็นเนื้อคู่ของกันและกันอยู่ แม้ว่าช่วงนี้อาจจะยังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องรอคอยกันและกันนะคะ เขาอยากให้คุณสื่อสารหรือแสดงอะไรออกไปบ้างว่า คิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เคมีตรงกันไหม ใช่อย่างที่เขารู้สึกหรือเปล่า ก็เป็นการมากดไลค์เพื่อเช็คเรตติ้งนะคะ แล้วก็ลองถามใจว่า คุณคิดยังไงกับเขานะคะ มันเหมือนเขามีบางอย่างแน่ๆเลยที่ เคยทำไม่ดีไว้หรือว่าเสียใจกับการกระทำการเลือกการตัดสินใจของเขาเอง เพราะว่าเท่าที่ดูนะคะ เหมือนเขาเสียใจ เขาคิดถึง แล้วก็ยังคงรอคอยนะคะว่า อะไรต่างๆที่มัน มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสในการกลับมาหรือการพูดคุยกันใหม่ การปรับความเข้าใจอะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่า ก็เลยมากดไลค์นะคะ จะได้รู้ว่ายังรออยู่นะ แล้วก็เช็คสถานะความรู้สึกของคุณไปด้วยในตัวว่าคุณจะ action ยังไงนะคะ แต่เขาก็หวังนะว่าอยากจะให้แบบแสดงความรักความรู้สึกดีเท่าๆกันออกมาให้เขารับรู้ว่า ก็ยังรอกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะรับการโค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความสับสนวุ่นวายใจ หรือการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักทายมาตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะ สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุน channel เราได้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นคอนเทนต์สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็สติกเกอร์ยูนิคอร์นน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้กันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ